พอเราย้อนกลับไปดูตัวเองใน The Voice ซีซั่นสอง ที่เราไปประกวดแบบเทปแรกอะ เราก็เห็นว่าเราชอบร้องเพลง เราชอบดนตรี เราต้องการทำแค่นั้น เราต้องการทำเพื่อสิ่งที่เราชอบ นั่นก็เลยเป็นสิ่งที่แบบ inspire ของเราแบบย้อนกลับไปดูทุกครั้งก็จะรู้สึกว่าเนี่ยเราทำเพื่อสิ่งนี้อยู่ เราทำเพื่อสนองความต้องการสิ่งนี้ของเราอยู่
สวัสดีค่ะ VioletteWautier ค่ะ ก็คือจะเป็นคนที่แบบเบลอมาก เป็นคนเดอๆดาๆไปเลยค่ะ สมองไหลไปเรื่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ VioletteWautier นะคะ ก็ในมุมการทำงานของวี วีเป็นคนที่วีทำในสิ่งที่วีชอบอะ แล้วมันเลยเหมือนเป็น feel แบบมันเป็นแรง drive ที่แบบเราอยากทำต่อเราอยากทำต่อ ก็คือจริงๆเป็นคนบ้างานนิดนึง เป็นคนที่เหมือนแบบมีฝันอะตั้งแต่เด็กๆ แล้วก็แบบอยากทำตามฝันมาเรื่อยๆ แล้วพอแบบเนี่ยพอมันเป็นงานที่มันเป็นมันเป็นฝันของเราอะมันเลยยิ่งพร้อมที่จะทำสิ่งนั้นมากๆ จริงๆมีตอนหนึ่งที่วีอะเคยดู ดี วี ดี คอนเสิร์ตกับแม่ตอนเด็กๆ แล้วก็นั่งดูที่บ้านกัน แล้วก็ แม่เชื่อป่ะเอาจริงๆหนูว่าหนูทำแบบนี้ได้ มั่นใจมาก <laughs> มั่นใจมากๆ แต่ว่าเพราะเราเชื่อมั่นในตัวเองมั้ง เราเลยแบบมั่นใจในสิ่งที่เราทำแล้วก็แบบเต็มที่กับมัน
แล้วอะไรเป็น inspiration ให้ ในการทำเป้าหมายต่างๆของตัวเองบ้าง
Inspire ในการทำแต่ละเป้าหมายสำหรับของวีก็คือตัววีเอง มันเหมือนแบบมันเป็นสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราชอบแบบด้วยดนตรีด้วยอะไรเงี้ย คือวีชอบมากๆ มันเป็นสิ่งที่เรา passion แล้วเราก็อยากทำสิ่งนี้ไปเรื่อยๆ แล้วเราเห็นว่าแบบ คนที่เราชอบแบบอย่างศิลปินหลายๆคนอ่ะเขาก็เป็นมนุษย์เหมือนกัน แล้วเขาแบบทำได้อ่ะ มันแปลว่ามันไม่ได้ยากเกินความสามารถมนุษย์ขนาดนั้น มันเลยทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราก็ทำได้ แล้วเราจะลองดู ซึ่งเขาก็ inspire เราเหมือนกันว่าแบบเนี่ยเขาก็ทำได้ เราก็มีสิทธิ์ทำได้ แล้วแบบอย่างคอนเสิร์ตใหญ่ อันนี้คือเป็นเป้าหมายหนึ่งของวีมากที่จะมีแบบคอนเสิร์ตใหญ่เป็นของตัวเอง อย่างเพลงกักตัวอย่างเงี้ย คือเพลงกักตัววีรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ท้าทายวีมากๆ เราอยากหาอะไรที่แบบ positive ฟังบ้าง แล้วเราเลยรู้สึกว่าเราอยากให้เพลงเราเป็นหนึ่งในสิ่งที่มันแบบ positive สำหรับหลายๆคนในช่วงเวลา negative ลองมากักตัวด้วยกัน นอนดูทีวี Netflix and chill ทั้งวัน ถ้าเพลงมันพอแล้วคนชอบมันก็ไปถึงจุดนั้นได้แน่นอนอ่ะถ้าถ้าเกิดถามวีกลับนะว่าแบบ ถ้าเจออุปสรรคอย่างเงี้ยวีจะผ่านไปได้ไง สมมุติแบบเรามีเป้าหมายอยู่ตรงหน้าแล้วแล้วมันมีอุปสรรคอะจะผ่านมันยังไง
อุปสรรคมันก็เป็นอะไรที่แบบมีมาเรื่อยๆอะเนาะสมมติมีอะไรที่แบบ bad energy เข้ามาอย่างเงี้ยเราเรารับมันมาแล้วเรา turn มันยังไง เพราะถ้าเกิดเรายัง take มันไว้เป็นแบบ negative energy อย่างเงี้ยข้างในเรามันก็จะ negative ตาม แล้วมันก็จะแบบไม่ได้ทำให้ผ่านอุปสรรคนั้นไปได้จริงๆ เพราะฉะนั้นการที่จะแบบผ่านตรงนั้นได้เราต้องแบบ transform อะไรข้างในของเราให้มันเป็น positive เพื่อที่จะก้าวข้ามอุปสรรคนั้นออกไปให้ได้ค่ะ
เราจะ หา positive energy จากไหนอะ
คนรอบตัววีมั้งเป็น feel แบบคนรอบตัวเราที่มอบความรักให้เราเขาไม่เราอาจจะแบบมองหา positive เองไม่เจออย่างน้อยมีคนข้างๆมาเติม positive ให้เรามาช่วยชี้แนะให้เรามาช่วยแนะนำให้เราอ่ะอันนั้นคือแบบมันช่วยได้มากๆมันช่วยให้เราแบบมองเห็นอะไรได้กว้างขึ้นรวมถึงเรารู้ว่าเฮ้ยสิ่งที่เราเผชิญอยู่มันอาจจะไม่ได้ใหญ่หรือเปล่าหรือว่าแบบอย่างน้อยถ้ามันใหญ่มากๆอย่างน้อยเรามีคนที่ support อยู่อย่างเงี้ยเอาจริงๆมีมีอย่างหนึ่งที่ ไม่น่าเชื่อมันช่วย healing วีได้ขนาดนี้แต่ว่าคือการซักผ้า คือวีเป็นคนชอบซักผ้าเองใช่ไหมคะเพราะวีรู้สึกว่าจังหวะที่วีรอผ้าให้แห้งอะมันเหมือนเราต้องเราต้องมีอะไรทำตอนนั้นเราอาจจะไม่ได้ต้องทำอะไรก็ได้แต่คือมันเป็นการรอแล้วมันทำให้เราแบบเหมือนได้คิดอะไรไปเรื่อยพอซักเสร็จปุ๊บแล้วเราได้กลิ่นผ้าหอมๆมาตอนแรกคือตากก่อนใช่ไหม
เอาวีเอาไปดม
เอ้ยอันนี้หอมชอบชอบมากขอบคุณนะ
งั้นแลกกันลองอันนี้เอ้ยกลิ่นนี้หอมมีเคยใช้แบบวันนั้นใช้แล้วคือแบบมันหอมใช่ไหมแล้วแบบเรารู้สึกออกจากบ้านแล้วเรามั่นใจมากอะขอบคุณนะ
อย่างอ่ะถ้าเกิดไม่ถามถึง positive แล้วถามวีว่าถ้าเป็นในเรื่องของ inspiration อะหา inspiration ยังไงบ้าง
อย่าง inspire ของวีใช่ไหม ก็อย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้แล้วว่าเป็นตัววีเองแล้วเราแบบทำในสิ่งที่เราชอบอะแล้วเราแบบที่สำคัญมากวีรู้สึกว่ามันต้องแบบ stay true to สิ่งที่เราทำอยู่อะพอเราย้อนกลับไปดูตัวเองใน The Voice Season สอง ที่เราไปประกวดแบบเทปแรกอะ เราก็เห็นว่าเราชอบร้องเพลงเราชอบดนตรีเราต้องการทำแค่นั้นเราต้องการทำเพื่อสิ่งที่เราชอบนั่นก็เลยเป็นสิ่งที่แบบ inspire ของเราแบบย้อนกลับไปดูทุกครั้งก็จะรู้สึกว่าเนี่ยเราทำเพื่อสิ่งนี้อยู่เราทำเพื่อสนองความต้องการสิ่งนี้ของเราอยู่ขอหนึ่งประโยคที่สร้าง inspiration ในแบบของวี
หนึ่งประโยคเองเหรอ ที่สร้าง inspiration เอาที่สบายใจอะ <laughs> เอาจริงๆคือวีแค่รู้สึกว่าใช้ไม้บรรทัดของตัวเองวัดเอาที่ตัวเองสบายใจเพราะว่าถ้าเราเอาไม้บรรไม้บรรทัดคนอื่นมาเราไม่มีทางรู้อยู่แล้วเลยว่าแบบดีหรือไม่ดีเพราะมันไม่ใช่ไม้บรรทัดที่เรารู้จักอะเพราะฉะนั้นเอาที่เราสบายใจใช้ไม้บรรทัดความสบายใจของเราเป็นหลักถ้าเราสบายใจแบบนี้แล้วมัน it's good for you ค่ะ
หลังจากที่คุยกับวีมาแล้วหลังจากคุยกับตัวเองอีกร่างหนึ่ง ขอสรุปเลยแล้วกันนะว่า อยากทำอะไรทำไปเถอะเพราะว่าสุดท้ายแล้วถ้าเราทำเพื่อตัวเราเองเราก็ happy ในสิ่งที่เราทำแหละ inspiration อะ อยู่รอบๆตัว ต้องใช้มันอย่างมีประโยชน์มองให้ถูกแหละแล้วก็หยิบมาอย่างสบายๆใจไม่ต้องไปคิดมากเอาที่รู้สึกค่ะ
Inspire my feeling, inspire my heart. This is my time to shine.